สวัสดีครับหมอกฤษนะ เดี๋ยววันนี้หมอจะมีเครื่องมือที่เรามีตัวใหม่ที่ร้านที่ช่วยให้การรักษาเนี่ยได้ผลดีขึ้นมาแนะนำกัน ตัวเครื่องมือที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับอันนี้เป็นเหมือนแว่นขยายนะ จริงๆตัวยี่ห้อเนี่ยมันชื่อเดิมไลท์แต่ว่าตัวเครื่องนี้โดยหลักการก็คือมันเป็นไฟที่เอาไว้ใช้ในการตรวจผิวหนัง ข้อดีก็คือไอตัวไฟอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น polarized light ก็คือทำให้เราสามารถส่องเห็น ตัวผิวหนังเนี่ยได้ชัดเจนโดยไม่มีเงา แล้วก็สามารถที่จะเห็นไอโครงสร้างปัญหาใต้ผิวเนี่ยได้ชัดเจนขึ้น นอกจากไอตัวที่หมอว่าที่เป็นแสงขาวที่เป็น polarized light แล้วเนี่ยก็จะมีแสงที่เป็นตัวแสง UV ด้วย ซึ่งแสง UV เนี่ย จะมีข้อดีมากๆก็คือไอตัวแสง UV เนี่ยสามารถที่จะฉายลงไปบนผิวปุ๊บเราสามารถที่จะเห็นไอตัวเม็ดสีใต้ชั้นผิวว่าไอตัวเม็ดสีเนี่ยมันอยู่ลึกหรืออยู่ตื้น ซึ่งมีความสำคัญในการปรับค่าพลังงาน แล้วก็วินิจฉัยการรักษา ซึ่งเดี๋ยวหมอจะมีตัวอย่างให้ดูเวลาฉายแสงลงไปนะว่าเวลาใช้แว่นขยายเนี่ยมันเห็นภาพลักษณะเป็นยังไงบ้าง ข้อดีอีกอย่างก็คือถ้าเป็นตัวแสงขาวเนี่ยเวลาฉายไปปุ๊บคนที่มีพวกเส้นเลือดใต้ผิวเนี่ยก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนดังนั้นเวลาเรามีเครื่องไม้เครื่องมือตัวนี้เพิ่มขึ้นก็สามารถทำให้เราวินิจฉัยได้อย่างถูกต้องว่ารอยเม็ดสีที่เราเป็นเนี่ยเป็นอยู่ในชั้นลึกชั้นตื้นเราเลือกเครื่องมือการรักษาได้เหมาะสม การรักษาโรคบางโรคเช่นเส้นเลือดที่ผิวที่มีปริมาณเยอะๆหรือว่ามันมองเห็นไม่ชัดเนี่ยพอเราใช้แว่นขยายเราก็จะเห็นชัดขึ้นทำให้การรักษาเนี่ยดีขึ้น แล้วก็เห็นผลมากขึ้นเนี่ยหมอให้ดูไอ้ตัวแว่นใกล้ๆนะถ้าสังเกตก็คือมันจะมีตัว W ก็คือเป็น white light แล้วก็จะมีตัวด้านข้างเนี้ยเป็นตัว UV ก็จะมีหลายช่วงคลื่นให้เราเลือก ถ้าเป็นช่วงที่ใช้บ่อยก็จะเป็นตัว Wood ก็คือเป็นตัวที่ใช้ในการจำแนกชั้นผิวไอตัวเม็ดสีเนี่ยว่าอยู่ในชั้นตื้นหรือชั้นลึก เวลาฉายตัว UV ไปเนี่ยมันจะเห็นความสะท้อนของแสง UV ที่เป็นความเข้มเนี่ยแตกต่างกัน พอเราเห็นเราก็จะบอกได้ว่าอันเนี้ยอย่างกระที่เป็นเนี่ยเป็นกระตื้นหรือว่าเป็นกระลึก วิธีการเลือกใช้เครื่องมือก็จะต่างกันทำการรักษาก็จะได้ผลดี แล้วก็เป็นการวินิจฉัยได้อย่างถูกต้องอันนี้เดี๋ยวหมอจะให้ดูเป็นตัวอย่างการใช้เครื่องมือที่เราใช้ช่วยในการตรวจวินิจฉัยโรคนะ ก็เราก็จะมีเป็นตัวอย่างคนไข้ที่คนนี้เขาจะมีเป็นปัญหาเรื่องเม็ดสีบนผิวหน้าสีผิวไม่เสมอกัน แล้วก็มีปัญหาเรื่องกระทีนี้เดี๋ยวถ้าเรามาดูใกล้ๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ไอ้ตัวนี้ส่องดูได้ว่าใต้ผิวเขาเนี่ยมีลักษณะพอซูมแล้วเป็นยังไงบ้างทีนี้เดี๋ยวหมอจะให้ดูลักษณะก่อนที่เราจะใช้แว่นขยายส่องก่อนว่าผิวเขาเนี่ยพอดูใกล้ๆเราเป็นยังไงบ้างเนาะ จริงถ้าดูผิวเนี่ยก็จะมีเหมือนลักษณะสีที่มันไม่ค่อยเท่ากัน มีบางจุดที่เป็นเหมือนเป็นรอยดำๆเด่นๆขึ้นมาบ้าง แต่ว่าอาจจะยังเห็นได้ไม่ได้ชัดเจนมาก ทีนี้พอเรามีตัวไอตัวแว่นขยายที่เป็นไฟช่วยส่องเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะตัวรอยโรคเนี่ยได้ชัดเจนขึ้นเดี๋ยวหมอจะให้ดูตอนส่องแล้วว่าเป็นยังไงบ้างหลับตาได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ เนี่ยพอเราเอาไฟส่องเนี่ยก็จะสังเกตว่าข้อดีคือเราเห็น detail รายละเอียดของใต้ผิวเนี่ยชัดขึ้น แล้วก็ไฟอันที่เป็นไฟส่องเนี่ยข้อดีคือมันไม่มีเงา ฉะนั้นเราก็จะเห็นจุดที่เราจะตรวจได้อย่างค่อนข้างชัดเจน อีกอันที่เป็นข้อดีที่หมอบอกว่าเป็นข้อดีมากๆเนี่ยก็คือไอ้ตัวเนี้ยเขามีแสงที่เป็นเรียกว่าเป็นแสงพวก Wood Lamp คือเป็นแสง UV ตัวแสง UV เนี่ยจะสามารถที่ทำให้เราจำแนกได้ว่าไอตัวเม็ดสีที่เราเห็นนั้นเนี่ยมันอยู่ในชั้นตื้นหรือว่าชั้นลึก ก็คือกระที่เราเห็นเนี่ยเป็นกระตื้นหรือว่าเป็นกระลึกอันนี้ก็จะเป็นการฉายลักษณะแสง Wood lamp เข้าไปที่ผิวนะ จากที่เราดูแสงเมื่อกี้อาจจะยังเห็นไอตัวกระไม่ชัดเจนมากพอเป็นแสง Wood lamp ปุ๊บก็จะเห็นว่าจุดที่เป็นกระเนี่ยมันจะมีความเขาเรียก enhance เหมือนกับดำเด่นขึ้นมา ถ้าเป็นลักษณะกระตื้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันดำเด่นชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าเป็นกรณีกระลึกเนี่ยมันจะไม่มีปรากฏการณ์เรื่องดำเด่นชัดเจนขนาดนี้ฉะนั้นเราก็จะสามารถแยกได้ว่ากระอันนี้เป็นกระตื้นหรือกระลึก ซึ่งช่วยให้การรักษาเนี่ยได้ผลดีขึ้น เนี่ยถ้าสังเกตก็จะเห็นว่ามันมีความ enhance ก็คือดำในตำแหน่งที่มันมีกลุ่ม freckle หรือว่ากระตื้นเนาะแล้วก็เรายังสามารถที่จะมองเห็นว่าในเคสนี้ก็จะมีลักษณะที่เป็นฝ้ากระจายอยู่ทั่วๆด้วย เวลาเราฉาย UV ลงไปเนี่ยก็จะเห็นไอตัว pigment ตัวสีผิวที่ผิดปกติที่มันซ่อนอยู่ข้างในได้ชัดกว่าการใช้ไฟปกติ ฉะนั้นตัวเครื่องมือเนี่ยก็ช่วยให้เราสามารถทำการวินิจฉัยได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ เลือกเครื่องมือการรักษาได้อย่างเหมาะสมดังนั้นถ้าใครที่มีปัญหาผิวไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะก็สามารถที่จะนัดเข้ามาปรึกษาหมอได้ว่าเรามีปัญหาผิวตรงนี้อยากจะแก้ไขยังไง สามารถนัดเข้ามาปรึกษาได้